สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสุกี้ในช่องหมูพีสุกี้ แชนแนล อีกแล้วนะคะ มื้อนี้ค่ะสุกี้นะคะ ก็จะพาพี่น้องนะคะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกับข้าวนะคะ นั่นก็คือการลาบปลาดุกในแบบของสุกี้เอง ในแบบบ้านๆ นะคะ สิมีวิธีการเฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวติดตามในมื้อนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เฮาก็จะเอาปลานะคะ มาค้างไฟนะคะ ปลาที่เฮาใช้ในการลาบในมื้อนี้ก็คือปลาดุกนะคะ เฮาก็จะค้างไปเรื่อยๆ นะคะ ย่างไปเรื่อยๆ แล้วพอรู้สึกว่ามันได้ที่แล้วนะคะ เฮาก็จะลองกลับปลาขึ้นมา พลิกปลาขึ้นมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เฮาจะบ่ให้ปลาสุกไปหลายกว่านี้ค่ะ เฮาจะค้างไฟเพียงแค่ว่าให้เขาแข็งโตนะคะ พอที่เฮาจะเอาไปสับให้ละเอียดได้นะคะ พอปลาเฮาได้ที่ทั้งสองฝั่งแล้วนะคะ เฮาก็จะมาเลาะเนื้อปลาออกค่ะ เฮาจะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ส่วนก้างเฮาก็จะเอาออกนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเฮาสับเนื้อปลาเนี่ยค่ะ มันก็จะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะสับไปทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ มันก็สามารถเฮ็ดได้คือกันค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาจะเฮ็ดแบบบ่ใส่ก้างนะคะ พอเฮาได้ปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็จะเริ่มสับให้ละเอียดนะคะ ก็จะสับไปเรื่อยๆ นะคะ จนกว่าปลาของเฮาจะละเอียดได้ที่ค่ะ และนี่ก็คือปลาที่เฮาสับละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปเฮาก็จะเตรียมเอาปลาของเฮาเนี่ยค่ะ ไปค้างไฟนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาก็จะเอาปลาที่เฮาสับไว้ให้ละเอียดเมื่อกี้นะคะ มาค้างไฟแล้วก็เทน้ำลงไปพอขลุกขลิกนะคะ แล้วเฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ กับน้ำกับเนื้อนะคะ ในที่นี้นะคะ เรื่องน้ำเนี่ยค่ะ เฮาก็สามารถที่จะเทได้ตามใจชอบเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเทลงหลายกว่านี้ก็ได้ค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะ พอปลาเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะเติม น้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าที่เราเติมลงไปก็แล้วแต่เลยเด้อค่ะว่าเรามักน้อยมักหลายมักเค็มมักจางนะคะ เราก็เติมตามใจชอบเลยค่ะ เติมแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะให้มันเข้ากันดีนะคะ และนี่ก็คือปลาที่เราคลุกเคล้าน้ำปลาร้าแล้วก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนวัตถุดิบของเราก็จะประกอบไปด้วยต้นหอม มะนาว ผักชีนะคะ ผักชีจีนบ้านเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ข่าอ่อนค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการปรุงนะคะ อันดับแรกเราก็ ใส่ ข้าวคั่วลงไปค่ะ ตามชอบนะคะ ใส่หยังก่อนก็ได้นะคะ เอาข้าวคั่วลงไป ต่อไปเอา ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ตามที่เราชอบเลยค่ะ
มันฝูงมาจากไหน
บีบมะนาวลงไปค่ะ
แล้วก็คนแบบบ่ใส่มะนาวครับ
ซิมเบิ่งแล้วนะคะ ปรากฏว่ายังบ่ทันได้ส้มบ่ทันได้เปรี้ยวพอ ยังบ่ทันเป็นที่พอใจนะคะ เราก็เลยต้องมาหาเก็บบักนาวค่ะ อันนี้เป็นบักนาวอยู่สวนเจ้าของนะคะ อาจจะอ่อนนิดหน่อยนะคะ แต่ก็เริ่มมีน้ำแล้วค่ะ ใช้ได้ค่ะ เก็บไปสัก2ลูกค่ะ บีบ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ ค่อยใส่ ผักหอมผักชีแล้วค่ะ ข่าตามลงไปทีหลัง ค่อยเข้ากันเพื่อเราจะซิมเบิ่งก่อนนะคะ
ไปใส่ ผักหอมข่าแล้วก็ผักชีจีนนะครับ เราใส่แล้วเราสิคนเข้ากันนะครับ
มันก็ต้องมาส่งปืนซอยนะไป แล้วแต่ผมมัน ขนาดทางปูนไปใช้พวกมันขนาดด้วย
ปิดกันเลยไปละ
ค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ได้รับประทานอาหารไปอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวของสุกี้มื้อนี้ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะจึงใดมื้อนี้สุกี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปแล้วนะคะ ถ้าพี่น้องมักนะคะ พี่น้องถูกใจคลิปของสุกี้ในมื้อนี้จึงใดสุกี้ก็ขอฝากให้พี่น้องนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สุกี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในคลิปหน้านำแหน่เด้อค่ะมื้อนี้สุกี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ